สวัสดีทุกคน มาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่มันละเอียดอ่อนหน่อยนะคะ ก็ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความแบบว่าสนุกสนานไปเนาะ อะไรที่ว่าดีเราก็คิดว่าดี อะไรที่คิดว่าใช่ของเราก็ใช่ อะไรที่ไม่ดีเราก็คิดว่าเป็นของคนอื่น อ่า เป็นหัวข้อที่แบบว่าเราควรจะ move on หรือควรที่จะไปต่อกับสถานการณ์นี้ดีนะ ฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อันนี้เป็นกองที่หนึ่งนะ กองที่สอง กองที่สาม ตั้งสมาธินึกถึงเขา แล้วก็เลือกกองที่คุณรู้สึกว่ามันดึงดูด กองที่คุณรู้สึกว่ามันใช่นะจ๊ะ อ่า ตั้งสมาธิดีๆนะ อาจจะต้องหยุดคลิปก่อนก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเลือกได้แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลย เอาละค่ะ มาถึงกองที่หนึ่งนะคะ เอ่อ ไพ่ที่ไพ่อยากจะแนะนำของความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็คือสามเรื่องดี มันก็เป็นแบบว่าให้เราอะมองโลกในแง่ดี ทำจิตใจให้สดชื่นอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ คนส่วนใหญ่กับคิดถึงเรื่องไม่ดีว่าได้ง่ายกว่าเรื่องที่จะดีนะคะ เรื่องดีๆสามเรื่องเป็นเทคนิคง่ายๆในการฝึกสมองของคุณ ให้คุ้นชินในการคิดเรื่องดีๆ คิดเขาเรียกว่าอะไรอะ คิดบวกกับชีวิตอะไรประมาณนี้นะ ทุกคืนก่อนนอนเหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าให้คุณใช้เวลาทบทวน คิดถึงเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างวันสักสามเรื่อง หรืออาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์รวมไปอยู่ด้วยก็ได้นะคะ อ่า เขียนเฉพาะหัวข้อลงในกระดาษ ให้เวลาตัวเองอ่ะได้ใคร่ครวญแต่ละเรื่องสักครู่อะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องต่างๆ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับผู้อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้ามีวินัยให้ฝึกต่อเนื่องสัก สี่ถึงหก สัปดาห์ เราจะเห็นผลถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง เรารู้สึกว่าการที่สามเรื่องดีเนี้ยก็คือการที่จะฝึกให้ตัวเองอ่ะมองโลกในแง่บวกมากขึ้น แล้วก็มีความสุขกับชีวิตมากขึ้นนะจ๊ะ อืม อันนี้อาจจะรวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ เอ่อ คำทำนายเนี้ยดูได้ทุกเพศนะคะ แล้วก็เป็นการดูโดยรวมเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสจริงจังดูกันขำๆนะ อ่า ตอนนี้มาตั้งสมาธิถึงตัวเองก่อนดีกว่ามา <laughs> ดูว่าคุณคิดว่าสถานการณ์ณตอนนี้มันจะไปต่อได้หรือเปล่านะ คนกองนี้คิดว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคนกองนี้กับเขาจะไปต่อได้ไหม เอ่อ หัวข้อนี้เหมาะกับความสัมพันธ์ที่มันดูแบบว่ามีปัญหานะจ๊ะ ถ้าความรักดีอยู่แล้วไม่ต้องดูนะคะ ร่วงมาใบแรกเลยนะจ๊ะ คนกองนี้คิดว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อดีไหม จะไปต่อได้ไหม อาจจะจริงในใจคุณน่ะ คุณเป็นคนที่อยากจะ move on นะ แล้วบางคนอาจจะออกไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วด้วยซ้ำนะเนี่ยใจอ่ะ เนี่ยมองไปข้างหน้าแล้วเนี่ย แต่แค่ยังกลัว ไพ่บอกเลยว่าทำตามใจตัวเองทำในสิ่งที่คิด ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก การเริ่มต้นใหม่ของชีวิตอะยังไงอย่างน้อยมันก็มองมันก็มอบสิ่งดีๆให้เราได้นะเนี่ยเหมือนไพ่บอกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ คุณอาจจะมีความกลัวมีความกังวลใจ เรารู้สึกเหมือนมันยังอาจจะมีการช่วยเหลือด้านการเงินสำหรับบางคู่บางคนนะคะ อาจจะมีการช่วยเหลือด้านการเงิน หรืออาจจะเป็นด้านของความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าอย่างน้อยก็ยังมีคนมา support ฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกดีๆให้แก่กันนั่นแหละ แต่เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วคนกองเนี้ย พร้อมนะ พร้อมเหมือนกันนะที่จะไปอะบอกเลย เนี่ยอยากจะไปแล้วเนี่ยจากความสัมพันธ์เนี้ย แต่ว่ายังติดที่กลัวบางอย่างอยู่ แต่ไพ่บอกว่าให้คุณเป็น The Fool ค่ะ ไม่ต้องไปกลัวว่าข้างหน้าคุณจะเกิดอะไรขึ้น หรือข้างหน้ามันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งที่ใจคุณคิด แต่ลองทำดูก็ไม่เสียหายถูกปะทำตามใจที่เรียกร้อง การเริ่มต้นใหม่ๆอ่ะ เรามองว่ามันเป็นสิ่งที่จะนำสิ่ง เขาเรียกว่าอะไร การเริ่มต้นที่ดีๆเข้ามาในชีวิตได้เหมือนกันนะ อืม ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่โอเค การอยู่ทนอยู่ต่อไปมันก็เป็นการที่ทำร้ายจิตใจตัวเองซะเปล่าๆนะจ๊ะ แล้วก็มาดูซิในกรณีที่ในเมื่อกองเนี้ยหน้าไพ่ออกมาว่าอยากจะ move on อะแล้วเราอยากรู้ว่าถ้าเกิด move on ไปแล้วมันจะโอเคไหม กับชีวิตของคนกองนี้ ถ้าคนกองนี้เลือกที่จะ move on ต่อไปก็คือไม่ได้อยู่กับความสัมพันธ์นี้แล้ว พยายามที่จะออกห่างจากความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันจะส่งผลดีกับคนกองนี้ใช่ไหมไพ่ขอห้าใบค่ะ อืม The Sun มาใบแรกเลย เด็กดาบ Lover The Star แล้วก็ Devil บอกเลยว่าตัวคุณยังลังเลนะ ใจหนึ่งรู้ว่าอยากจะไป อยากจะเออออกไปในทางที่แบบว่าห่างๆเขาออกจากความสัมพันธ์นี้ แต่ก็อีกใจหนึ่งก็ยังมีความลังเลใจว่าจะไปดีไม่ไปดี การไปอ่ะมันดีไหมเราบอกเลยว่ามันดี มันขึ้น The Sun มาใบแรกเลยมันดี เอ่อแล้วมันจะทำให้คุณอ่ะออกไปเผชิญโลกเจอนู่นเจอนี่สิ่งต่างๆ แต่ว่าตัวคุณอ่ะบางครั้งก็ยังเป็นคนที่ต้องการความรักความเอาใจใส่ยังมีการเหงา มีการอารมณ์ว้าเหวจิตใจ แล้วก็ยังจริงๆในลึกๆในหัวใจเนี่ย คุณยังมีความหวังบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ อยากให้ความสัมพันธ์นี้ มันก็ยังเป็นเสี้ยวหนึ่งอะเนาะที่เราก็ยังอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีมันเป็นในแบบที่เราต้องการเรารู้สึกว่ามันตัดยากเหมือนกันนะขึ้น Devil บางคนอาจจะมีเรื่อง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรสิบแปดบวกกันแล้วแล้วมันทำให้ยิ่งแบบว่าผูกพันแล้วก็เขาก็อาจจะแซบนึกออกปะเออมันมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าดึงดูดคุณอะบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินเป็นเรื่องที่เอ่อนอกจากเรื่องความแซบเรื่องเสน่ห์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าคุณกับเขาว่ามันมีบางอย่างที่มันดึงดูดกันอะดังนั้น แม้ว่าในใจอยากจะก้าวออกแต่อีกส่วนหนึ่ง ลึกๆก็ยังมีความหวังในเรารู้สึกว่าบางทีการต้องการสำหรับบางคู่บางคนไม่ได้ต้องการตลอดเวลาหรอกต้องการแค่พอเวลาเหงาปุ๊บคุณก็จะนึกถึงเขาแล้วก็ยังอยากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังอยากที่จะมีความหวังยังอยากที่จะกลับไปมันก็เลยออกแนวเป็น move on เป็นวงกลมได้เหมือนกันนะแต่จริงๆถ้า move on จริงๆดีไหมไพ่บอกเลยว่ามันดีกับคุณนะคะอืม แต่แค่ตอนนี้บางทีบางอย่างอะพวกรักโลภโกรธหลงบางอย่างมันกำลังดึงดูดคุณอยู่แค่นั้นแหละ อ่ะงั้นก็ถ้าเกิดคนกองนี้ พยายามต่อไปอ่ะในสามเดือนนะจากวันนี้ความสัมพันธ์จะดีขึ้นในแบบที่คนกองนี้ต้องการไหม ขอห้าใบค่ะ สามเดือนนะจากวันที่ดูไพ่นะจ๊ะ ถ้าคนกองนี้พยายามในความสัมพันธ์นี้ต่อไปจะดีขึ้นหรือเปล่ามันเป็นดวงโดยรวมฉะนั้นไม่ต้องอินนะจ๊ะถ้าเกิดในเรื่องไม่ตรงไม่ใช่ก็เปลี่ยนกองได้ค่ะ อืมปัญหาก็ยังเยอะอยู่นะ คุณน่ะ ชอบเขาบางคนเนี่ยถึงขั้นอยากจะเออสร้างครอบครัวกับเขาได้ด้วยนะเนี่ยเออมันมีความผูกพันมันมีความรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่าในสามเดือนจะเป็นยังไงก็คุณก็เป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามอยู่ดีนั่นแหละ เห็นไหมคุณเป็นเด็กขายไม้ขีดไฟอ่ะต้องการความรักความเมตตาจากเขาอ่ะแต่เขาไม่เปิดประตูให้คุณเข้าไปคุณก็หนาวเหน็บแทบตายอยู่ข้างนอกอ่ะเหมือนแค่ได้แค่ตามตื้อเขาอ่ะ อุปสรรคเยอะปัญหาเยอะจริงๆตัวคุณก็รู้ว่าคุณต้องทำยังไง เออด้วยความที่คุณต้อง balance ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็เหมือนกับว่าว่าวางมันไม่ลงอ่ะก็คงยังแบกมันไปต่อไปเรื่อยๆดูดิมีต้นไม้งอกจากหัวกะโหลกอะแบกจนตายอ่ะ แล้วด้วยเนื่องคุณก็ยังคงมีความหวังอยู่นึกออกปะแล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาจะให้ได้นะในสิ่งที่เขาต้องการนะเขาก็ให้ได้เล็กน้อยอ่ะแม้พอเขาให้มานิดนึงคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันอบอุ่นมันดีมันสดใสแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เยอะอ่ะมันเป็นแค่เล็กๆน้อยๆที่เขาให้คุณได้แล้วคุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันก็ยังมีความหวังที่จะสามารถเป็นครอบครัวได้หรือว่ามีการคบกัน คบหาจริงจังได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า ตัวคุณจะพร้อมที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไหมปัญหาอุปสรรคเยอะนะบอกเลยความสัมพันธ์กองเนี้ยอาจจะหมายถึงคู่แข่งเยอะด้วยก็ได้นะจ๊ะอืม แล้วก็มาดูดิเต่าๆอยากจะบอกอะไรกับคนกองนี้ เต่าๆอยากจะบอกอะไรกับคนกองนี้คะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ว่าคนกองนี้ควรจะ move on ดีไหมเออขอหนึ่งอัน อ่า มันเป็นการเล่นเกมอะ เต่าเต่าบอก ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนการเล่นเกมกัน เธอไม่ยอมฉัน ฉันไม่ยอมเธอนู่นนี่นั่นน่ะ ฉะนั้นอยู่ที่ตัวคุณว่าจะโอเคกับความสัมพันธ์นี้ไหมนะ มันก็ยังมีความสนุกอยู่ในนี้เหมือนกันนะ แต่มันก็เหนื่อยถูกปะอืม ดังนั้นเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเราสองสามคนอยู่ในความสัมพันธ์ได้เหมือนกันนะจ๊ะ ยังไงก็ไปสืบดูให้ดีนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดตรงถ้าใช่ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ถ้าอยากได้หัวข้อไหนบอกมาดามได้ ถ้าเกิดอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้เช่นกัน หัวข้อนี้เป็นหัวข้อโดยรวมไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน ดูเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคน แล้วก็มาดามอยากให้คุณเจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะเชาเอาละค่ะมาถึงกองที่สองกันนะจ๊ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับความสัมพันธ์นี้นะตอนนี้อยากจะแนะนำก็คือลงองค์นะจ๊ะ คืออะไรนะลงองค์เนี่ย ก็คือเมื่อคุณกองเนี้ยที่เลือกกองเนี้ยได้อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงโหโคตรเข้ากับสถานการณ์หัวข้อนี้เหลือเกิน เออลองนึกถึงคนคนที่คุณชื่นชอบ และการตัดสินใจของเขาวิธีการคิดของเขาอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นเพื่อนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ หรือผู้ใหญ่บางคนที่คุณชอบที่คุณนับถือก็ได้ เออและลองนึกดูว่าถ้าเกิดท่าน ผู้คนเหล่านั้นอยู่กับเรานะตรงนี้ที่นี่ ผู้คนเหล่านั้นจะคิดหรือตัดสินใจหรือจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะจ๊ะ อารมณ์ประมาณแบบว่าเออนึกถึงคนที่เราเราบอกว่าเราปลื้มเขาแนวความคิดเขาดีจังเลย ดูเขามีพลังบวกนู่นนี่นั่น แล้วถ้าเกิดเขาอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเรานะเขาจะทำยังไงกับปัญหานี้นะ ถ้าเกิดหัวข้อนี้ก็จะเป็นประมาณแบบว่าจะ move on หรือว่าจะอยู่ต่อดีนะ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะจ๊ะ อืม ฉะนั้นลองลองเป็นคนอื่นในความคิดดู แล้วเราอาจจะเห็นปัญหาอาจจะเห็นช่องทางที่เราจะได้ไปมากกว่านี้ก็ได้ แล้วก็คำทำนายนี้ดูได้ทุกเพศนะคะ ความรักไม่มีเพศนะจ๊ะ แล้วก็มันเป็นดวงโดยรวม ฉะนั้นดูกันขำๆไม่ต้องไปซีเรียส มาดูกันว่าคนกองนี้เอ่อคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะไปต่อได้ไหม หรือว่ามองความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นลักษณะไหนนะตอนนี้นะจ๊ะ ขอห้าใบค่ะเป็นคลิปสั้นๆนะคะวันนี้ เอ่อเป็นคลิปที่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหานะจ๊ะ ถ้าไม่มีปัญหาก็ปิดคลิปไปเลยนะจ๊ะทุกคน อ่าบอกเลยว่าคุณยังรู้สึกดีๆกับเขานะ มันมีความรัก มีความห่วงใย มีความใส่ใจกัน เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีช่วงอายุแตกต่างจากคุณได้ หรือไม่ก็บุคลิกที่ดูเด็กๆ ดูน่ารักสดใสในชีวิตคุณน่ะ แล้วก็คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เป็นเพื่อนเก่า กิ๊กเก่า คนคุยเก่า คนรู้จักเก่าได้หมดนะจ๊ะ อารมณ์ประมาณนี้ได้เหมือนกัน คุณรู้สึกเหมือนจริงๆอะ หนทางมันก็คงยังมีต่อ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด คุณรู้อะ แต่คุณรู้สึกเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ในที่เนี้ย ฝ่ายเขาอาจจะมีความลับบางอย่างปิดบัง หรือฝ่ายคุณก็ได้ที่มีความลับบางอย่างปิดบัง หรือความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ คุณอยากจะจบความสัมพันธ์นี้ แต่คุณรู้สึกเหมือนกับว่า เฮ้ย ฉันแบบไม่กล้าที่จะพูด ไม่กล้าที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เลื่อนขั้นตัวเอง ในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าคุณกับเขาเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้แบบว่าเหมือนคนคุยแอบชอบดูได้เหมือนกันนะ กองนี้บอกเลยอารมณ์มันเหมือนแบบว่าคนแอบชอบอะ แล้วมันมีความลับบางอย่าง แล้วคุณอยากจะเปิดเผยความสัมพันธ์ของคุณนะให้เขารู้ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ดิ ความรู้สึกของคุณให้เขารู้ว่าคุณชอบเขา คุณเป็นมีความเป็นห่วงเป็นใยกับเขานู่นนี่นั่นน่ะ คุณรู้บางทีคนบางคนเนี่ย บางคนที่มาดูกองนี้คิดแผนไว้แล้วด้วยซ้ำ เฮ้ย ฉันจะทำอย่างงู้น ฉันจะทำอย่างนี้จะดีไหมนะ นู่นนี่นั่นน่ะ คุณรู้สึกเหมือนคุณอยากจะจบความรักที่คุณเก็บไว้ลับๆในใจคุณเนี่ย ให้มันจบ ให้มันแบบว่าได้เปิดเผยอ่ะ เออ แล้วก็แต่ตัวคุณก็กลัวผลลัพธ์ที่จะตามมาว่ามันจะดีเหรอ เกิดบอกไปแล้วเขาห่างเหินจากเราล่ะ เกิดบอกไปแล้วไม่เป็นดั่งฝันล่ะ อะไรเงี้ย หรือว่ามันผิดหวังเหมือนเรื่องราวคนเก่าๆที่เราเคยเจอมาล่ะ คุณก็เลยมีกำแพงบางอย่างที่คือมีความกลัวที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ใจนึงก็อยากจะเปิดเผย หรือไม่ก็อยากจะจบไปเลยว่าไม่อยากยุ่งแล้วฉันอยากจะ move on แล้วฉันเบื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ แต่คุณกลัวกลัวผลลัพธ์ที่ตามมาว่าคุณจะรับมันได้ไหม มันจะเศร้า มันจะเหมือนเดิมกับที่คุณเคยเจอหรือเปล่านู่นนี่นั่นน่ะ คุณมีความกลัวรายล้อมคุณอยู่นะ ที่จริงอ่ะคุณเปิดตา แก้เชือกแล้วก็เดินจากดงดาบนี้ได้ แต่คุณเหมือนเหมือนอยู่ตรงเนี้ยมันยังเป็น safe zone สำหรับคุณ คุณรู้สึกสบายใจอ่ะ อืม ดีกว่าที่ไม่รู้ว่าไปเจออะไรข้างหน้า อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็มาดูซิว่าเกิดคนกองนี้ตัดสินใจ move on จะเป็นยังไงกับชีวิต จะให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นหรือเปล่า สดใสขึ้นไหม ขอห้าใบค่ะ อืม ก็ดูดีนะ เออ ไม่ใช่ว่าไม่ดูดีบอกเลยว่า คุณก็จะมีความอิสระทางความคิด ไม่ใช่ทางการเงินนะจ๊ะ มีอิสระทางความคิดและการใช้ชีวิตเลย บอกเลยว่า คุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวนะเนี่ย เออ โสดสวยแล้วรวยมาก บอกกับตัวเองไว้เลย สอบ หยิบกระจกขึ้นมาเลยว่า ฉันโสดสวยแล้วก็รวยมาก ฉันมีอิสระกับชีวิต ฉันอยากจะทำอะไรก็ทำได้ เพราะว่าฉันเป็นโสดอยู่บนคาน ไม่ใช่ เรารู้สึกเหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณได้ move on คุณก็จะใช้เวลากับเพื่อนฝูง มีการไปเที่ยวสังสรรค์ เออเฮฮา เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องราวต่างๆที่คุณรู้สึกเศร้า ที่คุณรู้สึกแบบว่าเคยแบบรู้สึกไม่ดี รู้สึกด้านลบกับความสัมพันธ์เนี้ย คุณจะค่อยๆดีขึ้น แล้วมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เฮ้ย ฉันก็อยู่ได้อะ ถามว่าคุณยังรู้สึกดีๆกับเขาไหม ยังมีความหวังไหม บอกเลยก็ยังมีบ้าง เออ ยังมีการใส่ใจ ยังมีความห่วงใยบ้าง แต่คุณรู้สึกว่าคุณจะ balance อารมณ์ตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็อาจจะใส่ใจในเรื่องของการงานมากขึ้น ใส่ใจในเรื่องของตัวเองมากขึ้น ที่จะ มากที่จะมากกว่าที่จะไปใส่ใจในเรื่องของเขาเป็นอันดับแรก เหมือนเมื่อก่อน คุณจะรู้สึกมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นนะ บอกเลยเนี่ย รู้สึกมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น แต่มัน move on ในแบบที่เราไม่ได้เกลียดเขานึกออกปะ มันก็เลยยังมีความห่วงใยบ้าง แอบส่องแอบดู คือมันเหมือนคุณคุยกันได้ แต่ความหวังก็ยังมีเล็กๆแหละ มันก็ยังไม่หายไปน่ะ อืม แต่เรารู้สึกว่าการงานคุณก็จะมุ่งมากขึ้น สนใจการงานมากขึ้น คุณก็จะมีความสุขในแบบของคุณมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดคุณตัดสินใจ move on นะจ๊ะ อืม ดูจากหน้าไพ่มันไม่มีความเศร้าเลยถูกปะ แค่บางเวลาที่คุณจะนึกถึงเขาบ้าง แล้วคุณก็จะรู้สึกว่ามันมีเหตุและผลนะ มันไม่ได้ใช้แค่อารมณ์อะ นึกออกปะ อืม อารมณ์ประมาณนี้แหละ แล้วก็มาดูว่าถ้าเกิดคนกองนี้ยังพยายามต่อไปล่ะในความสัมพันธ์นี้ อ่า นับจากวันที่ดูสามเดือนว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไหมนะ ถ้าเกิดคนกองนี้จะพยายามต่อไปในสามเดือนนะจากวันที่ดูเนี่ย คนกองนี้กับความสัมพันธ์นี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไหมคะ ขอห้าใบค่ะ ผลไพ่เป็นผลโดยรวมนะจ๊ะ ไม่ต้องอินนะจ๊ะ อืม บอกเลยว่าไม่อะ เรารู้สึกว่าใจหนึ่งคุณก็ยังอยากจะสู้อยู่นะในความสัมพันธ์เนี้ย ยังอยากที่จะลอง ยังอยากที่จะสู้ ยังอยากที่จะเข้าไปอย่างมุ่งมั่นและก็ตั้งใจเลย อ่า แต่สุดท้ายแล้วคุณอาจจะได้กลับมาจากความเงียบ ความเงียบหรือการที่บอกว่านานๆตอบทีถามคำตอบคำ บางคนอาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้นได้นะในกรณีที่ร้ายแรงนะ คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเหมือนดูไม่ค่อยใส่ใจคุณสักเท่าไหร่ แล้วก็มันอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการโต้เถียงกัน มีการขัดแย้งกันบางเรื่องบางอย่างที่มันไม่ค่อยโอเคในความคิดคุณ แล้วคุณก็จะคิดมากเป็นกังวล เนี่ย แล้วก็รู้สึกเหมือนอยากให้สถานการณ์ดีขึ้น โดยที่ตัวคุณไม่ทำ ไม่ทำอะไรนะ แล้วรู้สึกว่าจริงๆ Hermit เนี่ยอาจจะเป็นตัวคุณด้วยก็ได้นะ เช่น ฉันตั้งใจแล้ว ตัดสินใจแล้ว ที่จะไปบอกเขา ที่จะไปพูดกับเขาตรงๆ นู่นนี่นั่น จะ จะสานต่อความรู้สึกของตัวเอง จะทำแสดงออกมากขึ้น แต่พอถึงเวลาคุณกลับเป็น Hermit ก็ได้ นึกออกปะแล้วก็เถียงกับตัวเองทะเลาะกับตัวเองแล้วก็คิดมากสุดท้าย ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วหวังว่าเขาจะเป็นฝ่ายที่จะทำหรือจะมีใครบางคนมาชงความสัมพันธ์เรากับเขาให้แนบแฟ้นมากขึ้นหรือจะมีอะไรบางอย่างมาช่วยให้ความสัมพันธ์นี้ดีมากขึ้น เรารู้สึกเหมือนกับว่าถ้าคุณอยากจะทำความสัมพันธ์นี้ให้มันเป็นจริงจริงๆแล้วเลิกทะเลาะกับตัวเองแล้วก็แสดงออกมันออกมาคุณจะได้รู้ว่าคุณควรไปต่อหรือพอแค่นี้เหมือนพยายามจะถึงที่สุดแล้วแล้วคุณก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันได้คำตอบแบบนี้นะอย่าเพิ่งไปคิดมากอย่าเพิ่งเป็นกังวลแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆค่ะถ้าอยู่เฉยๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นบอกเลยจากความสัมพันธ์อยู่เฉยๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจ๊ะ แล้วก็มาดูดีกว่าดังนั้นคุณตัดสินได้นะว่าควรจะอยู่หรือควรจะไป ถ้าเกิดอยากจะอยู่ก็ต้องทำให้มันเต็มที่ถูกปะอยากจะเหมือนอยากจะอยู่กับความสัมพันธ์นี้ต่ออยากให้มันดีก็ต้องลองทำดูไม่ใช่ว่ากลัวนู่นกลัวนี่ไม่กล้าทำนะจ๊ะ แล้วก็มาดูซิ อ่า สาวๆถ้าเกิดคนกองนี้อยากจะ move on กับความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย จะดีไหมคะจะส่งผลดีให้กับชีวิตคนกองนี้ไหมขอหนึ่งอัน อืม เรารู้สึกเหมือนว่าส่งผลดีเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ยเออคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการก็ได้เพราะว่ามันเหมือนเปิดไฟอ่ะมันก็จะสว่างขึ้นคุณก็จะเห็นกว้างขึ้นอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการอะไรคือสิ่งที่คุณต้องโฟกัสก่อนเป็นอันดับแรกก็ได้คุณจะรู้สึกอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกเหมือนกับว่าพอพลิกมาด้านนี้เห็นไหมลูกโลกเรารู้สึกเหมือนกับว่าคุณจะได้ออกไปท่องโลกกว้างอ่ะจะได้เรียนรู้อะไรอีกหลายๆอย่างหรือคนอีกหลายๆคนก็ได้มันมีบางอย่างให้คุณเรียนรู้ได้ไม่รู้จบรู้สิ้นนะจ๊ะ อ่าเรามองว่าออกแนวดูดีนะแต่ถ้าเกิดอยากจะอยู่ต่อกับความสัมพันธ์นี้ก็ต้องลองทำให้มันถึงที่สุดดูก่อนนะ อ้าว ยังไงก็ขอให้คนกองเนี้ย อ่าถ้าเกิดเนื้อไม่ใช่ดิถ้าเกิดเนื้อเรื่องที่มาดามพูดที่มาดามอาจจะไพ่ไม่ตรงกับคุณเลยก็ไปเลือกกองใหม่หรือว่าปิดคลิปไปก็ได้พลังงานอาจจะไม่ตรงกันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดคุณชอบหรือว่าคุณอยากจะถามถึงคุณกับเขาโดยตรงแค่สองคนเนี่ยดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะมาดูดวงส่วนตัวกับมาดามได้แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะแล้วก็ มาดามอยากให้ทุกคนที่เลือกกองนี้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะเช้า เอาละค่ะมาถึงกองที่สามกันนะจ๊ะสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำความสัมพันธ์หรือชีวิตของคนกองนี้ก็คือ ไม่อินไม่ทุกข์นะจ๊ะแค่นี้ก็น่าจะเข้าใจนะหรือต้องอ่านข้างหลังด้วยไหม การที่เราอินเรื่องของคนอื่น ก็สุขสุขทุกทุกเรื่องของคนอื่นการที่เราอินเรื่องของตัวเองก็สุขสุขทุกทุกเรื่องของตัวเองอินเรื่องไหนจิตใจก็ตกไปใต้อำนาจของเรื่องนั้นอินมากก็ทุกข์มากอินน้อยก็ทุกข์น้อยไม่อินก็ไม่ทุกข์นะจ๊ะบางสิ่งบางอย่างเราอะปล่อยวางได้ก็ควรปล่อยวาง เอ่อเสพแต่ความสุขเราเลือกได้เนาะถ้าเกิดจะไม่อินหรือว่าเราจะเลือกที่จะเสพกับความสุขก็ได้เช่นกันนะจ๊ะอันนี้หมายรวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์ได้ด้วยนะอืมการที่ไม่อินไม่ทุกข์ก็ถ้าเกิดในพูดในเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือ มันอาจจะไม่ตั้งความหวังก็ได้นะเธออืมอารมณ์ประมาณนี้ได้เช่นกันนะ มาตั้งสมาธิกันดีกว่าเออไพ่เนี่ยดูได้ทุกเพศนะคะ บอกเลยความรักไม่มีเพศสำหรับมาดามแล้วก็มันเป็นดวงโดยรวมฉะนั้นดูกันขำๆไม่ต้องซีเรียสค่ะ แล้วก็เหมาะกับความรักที่มีปัญหานะจ๊ะรักที่ดีอยู่แล้วไม่ต้องดูนะจ๊ะคลิปนี้ มาดูกันว่าคุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นะตอนนี้ อ่า หรือ คุณคิดว่ามันจะไปต่อได้ไหม ขอห้าใบค่ะ คนที่เลือกกองนี้ ใจหนึ่งอ่ะบางคนอ่ะเรารู้สึกว่ามีการ move on ไปแล้วนะอืมหรืออยากที่จะ move on พยายามที่จะ move on ด้วย แต่ยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้อย่างน้อยก็เขาเรียกว่าอะไรได้ผลตอบแทนมาบ้างแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากจะไปแล้วอ่ะเอออยากจะเป็น The Fool แล้วเจ็บปวดนะแต่ก็ยังมีความหวังอ่ะ ออกแนวห้าสิบห้าสิบนะเห็นไหมว่าไพ่มันหันหน้ามาเจอกันอ่ะ ใจหนึ่งเนี่ยพร้อมวิ่งแล้วพร้อมไปแล้วแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยอีกนิดนึงน่ะอาจจะเหมือนเหมือนผลเนี่ยอาจจะตกมาให้เราแล้วก็คุณเจ็บปวดกับความสัมพันธ์นี้ก็จริงแต่คุณก็เหมือนจะเยียวยาตัวเองได้เหมือนกันนะเห็นไหมว่ามันมีดอกไม้ขึ้นอ่ะคุณก็ยังคงมีความหวังนั่งรอความหวังท่ามกลางสายฝน มันมีทั้งเจ็บปวดเสียใจเศร้าซึมแต่คุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าทำไมชีวิตคุณต้องมาเจออย่างเงี้ยฉันสามารถที่จะไปได้คุณอยากจะไปนะ แต่ด้วยความหวังบางอย่างมันก็ทำให้คุณยังแบบว่าเหมือน move on เป็นวงกลมอยู่อะความสัมพันธ์ของคุณนะที่คุณรู้สึกนะณตอนนี้ ขอโทษนะคะสะอึก <laughs> อารมณ์ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็มาดูดีกว่าว่าถ้าเกิดคนกองนี้ตัดสินใจที่จะ move on แล้วอะ เอ่อมันจะเป็นยังไงคะชีวิตจะดีขึ้นไหม ถ้าคนกองนี้ตัดสินใจที่จะ move on แล้วมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือเปล่าชีวิตจะดีขึ้นไหมจะแฮปปี้ไหมคะหรือว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน หลังจาก move on ของห้าใบค่ะ อืมความลับ บอกเลยว่า move on ยากเหมือนกันนะคนกองเนี้ย ถามว่ามันจะดีขึ้นไหม เรามองว่าคุณยังมีความหวัง แต่ความหวังในที่นี้คือหวังว่ามันจะดีขึ้น แต่มันจะดีขึ้นจริงๆนะ คุณจะเป็น strength คุณจะสามารถควบคุม ชีวิตของตัวเองได้ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ โฟกัสกับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณ happy ได้ เพราะว่าคุณเป็น Strength แล้ว Strength ก็ strong ด้วย สามารถดูแลทุกอย่าง มีความสุข มีความ happy เอ่อ มีอำนาจในการตัดสินใจในหลาย ๆ เรื่อง เหมือนเราไม่ได้เอาจิตเราไปผูกอยู่กับเขาแล้ว ภาระต่างๆที่คุณเคยแบก ที่คุณเคย เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่คุณเคยถือมา มันก็จะหมดไปในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะ แล้วเหมือนคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ อาจจะไปโฟกัสเรื่องของการงานการเงินมากขึ้น แล้วก็ คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณอาจจะไม่ต้องปิดบังความลับบางอย่างในใจในเรื่องของความสัมพันธ์เขากับคุณอีกต่อไปแล้วอะ เออ มันเหมือนแบบว่าได้ปลดเปลื้องบางอย่างไป แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลา อาจจะต้องใช้แบบว่าความรู้สึกหน่อย แล้วรู้สึกว่าคุณใจคุณมันยังอยู่แบบเศร้าๆอยู่เลยนะ อืม แต่คุณหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะดีขึ้น แล้วบอกเลยว่าจะดีขึ้นจริงๆ จะดีขึ้น จะสดใสขึ้น เห็นไหม หน้าไพ่ทุกอย่างเศร้าหมด พอถึงวันหนึ่งคุณก็จะเป็นอย่างเงี้ย ท้องฟ้าของคุณก็จะกลับมาสดใส และคุณก็จะมีชีวิตอยู่ หรือว่ามีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง อยากจะใส่ใจใคร อยากจะ เอ่อ จะทำอะไรทำได้ เห็นไหม สิงโตเนี้ยก็เหมือนกับทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณควบคุมได้อะ อืม ดูดีนะเนี่ย บอกเลย บอกเลย ถ้าเกิด move on แต่อาจจะยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดคนกองนี้จะพยายามต่อไปในความสัมพันธ์นี้ล่ะคะ ในสามเดือนนะจากวันที่ดูไพ่เนี่ย ทิศทางจะเป็นยังไง จะดีขึ้นหรือจะแย่ลงหรือเปล่า อ่า เหมือนเราก็ให้ limit ตัวเองเนาะว่าเรารอเขาได้อีกสามเดือนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่ารอตลอดไปสำหรับมาดามนะ มาดูดีกว่าถ้าเกิดคนกองนี้พยายามต่อไปความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงในสามเดือนนับจากวันที่ดูคะ ขอห้าใบ มันเป็นดวงโดยรวมฉะนั้นไม่ต้องอินไม่ต้องไปซีเรียสอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณได้ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปนะคะ เป็นของคุณและเขาเน้นๆเท่านั้น มันก็เหมือนเดิมอะบอกเลย ความสัมพันธ์นี้ก็จะวนลูปมาเหมือนเดิม เหมือนจะดีขึ้นแต่ก็ไม่ดีขึ้น คุณหวังว่าจะดีขึ้น แต่คุณก็ตัดสินใจที่จะทำอะไรไม่ได้ หรือพยายามที่จะไม่มองไม่สนใจในเรื่องของบางเรื่อง เหตุการณ์ต่างๆมันก็จะดำเนินไปเหมือนเดิม คุณพยายามที่จะไม่ได้ใส่ใจบางเรื่อง พยายามที่จะปิดหูปิดตาไม่ยอมรับในบางเรื่องเหมือนกันนะ ถ้าเกิดคุณพยายามต่อไปคุณต้องทำอย่างนั้นด้วยนะจ๊ะ บางคนเนี่ยทำอยู่แล้ว แต่บางคนมาดามอยากให้ เอ่อ ถ้าเกิดจะพยายามต่อไปก็คือ บางเรื่องเราไม่ต้องรู้ก็ได้ รู้แล้วมันเครียด รู้แล้วมันเจ็บอ่ะ อืม แล้วตัวคุณก็ยังคิดมาก ยังเป็นกังวล ที่จริงเห็นทางออกไหม เห็น แต่ก็เหมือนทำอะไรมากไม่ได้ ก็ยังคิดยังเป็นกังวล แล้วอยากจะเริ่ม พอได้เริ่มแล้วมันไม่โอเคอ่ะ อืม มันก็ยัง จมอยู่กับความเศร้า แต่ว่ามันดีขึ้นหน่อยไหม เรารู้สึกว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นในเมื่อเหมือนคุณรู้สึกเหมือนกับว่า คุณได้พยายามแล้ว คุณได้ลงมือทำถึงที่สุดแล้ว เรารู้สึกว่าในสามเดือนนี้คุณจะค้นพบคำตอบของคุณเองว่าควรควรจะอยู่หรือจะไป คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากขึ้น ตัวเองที่ตัวเองจะ คือเป็นควีนเหรียญอะ ความเป็นควีนมันจะขึ้นมา มันมีความห่วงใย มีความใส่ใจเขาก็จริง แต่คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันควบคุมอะไรอะไรหลาย ๆ อย่างของตัวฉันได้ อืม เนี่ย แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณอยากจะมองการไกลในที่นี้อาจจะเป็นของเรื่องของการงานก็ได้นะ หรือเรื่องความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าพอสามเดือนแล้วคุณจะรู้แล้วว่า ฉันควรจะไปในทิศทางไหน จะ move on ดี หรือจะไม่ move on ดี เหมือนคุณจะได้คำตอบกับตัวคุณเองอะ อืม แล้วคุณเรารู้สึกเลยว่าคุณอาจจะเลิกเศร้าเลิกหวังกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ เห็นไหมว่ามีดอกกุหลาบขึ้นอ่ะ ฉะนั้นอยู่ที่ตัวคุณเลือกนะคะว่าอยากจะ move on หรืออยากจะให้เวลาเขาต่ออีกนิดนึงเพื่อเห็นอะไรอะไรให้มันชัดเจนก็ได้นะ หรือจะลองทำอะไรในสามเดือนเนี่ยให้มันมากขึ้น ให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราได้พยายามจนถึงที่สุดแล้ว มันจะออกมายังไงเราก็ต้องรับผลเขาเรียกว่าอะไร รับความ คำตอบนั้นของมันน่ะ อืม แล้วมาดูดีกว่าว่า สาวๆถ้าเกิดคนกองนี้ตัดสินใจที่จะ move on จากความสัมพันธ์นี้ จะดีไหมคะ จะเกิดผลดีกับคนกองนี้ไหมขอหนึ่งอัน อืม เรารู้สึกเหมือนกับว่า คุณก็ยังทำไม่ได้หรอก มันเหมือนคนใส่หน้ากากอะ เหมือนจะยิ้มแย้ม เหมือนจะมีความสุขกับชีวิต แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีความสุขแบบที่คุณรู้สึก ฉะนั้นด้านหน้าเป็นแมสเสจ อยากจะคุยอะไร อยากจะพูดอะไรกับเขา อยากจะทำอะไรกับเขานะตอนนี้ลองทำได้เลยค่ะ ลองพยายามต่อไปได้นะ ถ้าบางคนอยากจะพยายามต่อไป แต่ว่ามี limit กฎเกณฑ์ไว้ว่าในกี่เดือนเรากำหนดได้ ไม่จำเป็นต้องกำหนดเหมือนมาดามก็ได้ว่าในสามเดือน อาจจะเป็นแค่ในเดือนเดียว หนึ่งเดือน หรือหกเดือนก็ได้แล้วแต่เรา เอ่อ เหมือนไพ่บอกว่าให้คุณสื่อสารให้เต็มที่ ให้คุณทำให้เต็มที่แล้วคุณจะได้รู้ ไม่ใช่ว่าหน้าชื่นอกตมในการ move on แล้วมันเหมือนมันไม่ได้ move on จริงๆอ่ะ ดังนั้นพยายามเลยอยากจะทำอะไรทำกองนี้นะคะ ยังไงมาดามก็อยากให้คุณนะเจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังนะ อยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ วันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ เช้า